เดี๋ยวเราจะไปชม สะพานไม้สายรุ้งต่อนะจ๊ะ เดี๋ยวเรากำลังเดินทางไปนะคะ ในสะพานไม้สายรุ้ง คุณแน็กเป็นไงบ้างคะมาลมแรงไหมคะ
แรงมาก
แรงมากเหรอคะเดี๋ยวเราจะไป ชมสะพานไม้นะคะก็มีศาลเจ้านะคะมีศาลเจ้าด้วย บรรยากาศดีนะคะในรอบๆนะคะ รอบๆ จุดเช็คอินนี่ก็คือชายทะเลกาหลงนะคะก็เป็นจุดชมวิวได้อย่างหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะไปชมสะพานไม้นะคะประมาณ200 เมตรนะคะเราเดินผ่านศาลเจ้าไปนะคะ
ข้างหน้าดีกว่า
มันไปได้เหรอจ๊ะตรงนั้น
ไม่มีทางไปครับผม
นู่นจ้ะไปทางนู้น
ไปข้างหลังครับ ดูแล้ว เราน่าต้องเดิน บนถนนนะครับ ว่ามันเป็น คลองครับ ตามมาตามมา
ก็จะเป็นทางเข้าสะพานไม้สายรุ้งนะคะก็เป็นพื้นที่อนุรักษ์ป่าชายเลนนะคะ ในตำบลกาหลงสมุทรสาครนะคะก็จะเป็นป่าชายเลนป่าโกงกางอย่างนี้นะคะ
น่าจะปั่นจักรยานได้ด้วยนะครับ อากาศดีตามนี้ครับ
เป็นพื้นที่ร่มรื่นมากเลยนะคะ เพราะอยู่ในทะเลนะคะอยู่ติดกับทะเล ต้นไม้ก็เยอะหน่อยนะคะ
ปลาเฮ้ยตัวอะไรวะ เยอะ ไหน ไม่มีคนอยู่ไหนไม่เห็น คนถ่ายยังมองไม่เห็นเลยครับ
ปลาอะไรไม่มีนะคะไม่มี บรรยากาศก็เย็นสบายค่ะ
ไปแล้ว อยู่ไหนอยู่ไหนไปแล้วไปแล้ว ตากล้องยังไม่ทันเลยครับ ความร่มรื่นอุดมสมบูรณ์ ของป่าชายเลนที่นี่ครับ
เสียงคลื่นซัดค่ะ นี่ก็ได้มาถึงสะพานไม้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเดินไปถึงจุด ปลายทางข้างหน้านะคะ คุณแน็กเดินขึ้นไปแล้วนะคะ ก็จะต้องระมัดระวังเพราะมี ไม้ก็มีการชำรุดด้วยนะคะ มีเราต้องเดินตรงคานไม้ที่ตอกตะปูนะคะ เพื่อในการอะไรคะ ไม่ให้มันยวบลงนะคะ บรรยากาศรอบๆก็ ตอนนี้ นะคะ ก็ร่มรื่นมากนะคะ เป็นเวลาจะ4 โมงแล้วนะคะ ไม่ค่อยมีคนนะคะในช่วงนี้ เพราะเป็นช่วงโควิดไม่ค่อยมีคนค่ะ นะคะ สะพานไม้ก็เริ่มชำรุดแล้ว
เดี๋ยวอ่ะ อย่าฟังฟังอย่าฟังฟัง ก็เงียบสงบ ดีนะครับ เพื่อความปลอดภัยเรา แค่นี้พอครับ
เราก็มาถึงจุด หมายสุดท้ายที่เรามาถึงนะคะ รอบๆก็จะมีพระอาทิตย์ใกล้จะตกแล้วนะคะ ก็มีเสียงคลื่น ด้วยนะคะ ฝั่งนู้นไกลๆก็จะเป็นจุดเช็คอิน อันดับแรกนะคะ คือเป็นจุดเช็คอินชายกลางทะเลกาหลงนะคะ ก็จะมีผู้คนเดินเขาก็เป็นสะพานปูนนะคะเขาก็จะทา ด้วยกำแพงสีนะคะจะมองด้วยไกลๆ นะคะ เดี๋ยวจะซูมเข้าไป เป็น รูปเป็นสีนะคะ บรรยากาศก็ดีค่ะ คนไม่ค่อยเยอะ ไม่ค่อยมีคนมานะคะ เพราะในช่วงโควิดของเรา เดี๋ยวเราเดินทางกลับกันแล้วนะคะ เพราะเริ่มจะเย็นแล้วนะคะ